ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ
พามพาม
กองขยะดูดีๆก็มีศีล
พามพาม
หากพวกท่านมองเราเพียงเศษดิน
พามพาม
จะไม่มีศิลปินให้ท่านชม
พาม โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อันใดอันใดกะสิมีแต่กู เวียกการเวียกงานกะสิมีแต่กู ซักผ้าซักผ่อนกะสิมีแต่กู คันว่าเป็นนางเอกกะสิเป็นแต่กูสันตัวพี่น้องค่ะ เอา บักอันนี้มึงที่ขับบนน่ะรถน่ะ จะไปหาลักเงียวใส่ลำโพงเขาเด้อ บักนี่แม่
แม่มึงยังอีกจมหาแม่มึงบัว สาวมา เอิงเอิงเอยชาเอิงเอยผมเป็นคนขับรถสองแถวขับอยู่แถวแถวรั้วทั่วไป ศึกษากฎจราจรเรียนรู้เสียก่อนแล้วถึงจะขับได้เพราะบนถนนมีรถยนต์หลายคันมันมีทั้งงานมีทั้งทลายแต่ผมขับรถอยู่บนถนนเชื่อไหมมีแต่คนยกนิ้วให้ ตอนยกเขาจะหดนิ้วข้างเหลือแต่เอานิ้วกลางแล้วที่เขายกให้ ท่านที่จะเดินทางที่นั่งยังว่างเชิญขึ้นไวๆ ถึงคิวออกรถแล้วจะขับรถสองแถวมุ่งหน้าไป บีบแต่ปี๊บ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 ใครจะขึ้นก็รีบโบกรถได้
เอ้ยเอาจอดด้วยจอดด้วยไอ้ที่เอ็งช่วยจอดรับยาย
โบกรถค่อยโบกข้างหน้าแล้วทำไมจะมาโบกทางท้าย
รถคันนี้ต้องโบกข้างหน้ายายจ้ะยายจ้ะจะโบกไหน
เอ๊ะไอเราก็ว่ารถเราแรงทำไมยายเดินแซงรถเราไป
โอ้ยเอาจอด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 
จ้าไปไม่รอดเราเดี๋ยวจะจอดให้
จ้า
จอดแล้วครับขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นไปขึ้นไป
เรียกพี่เลยหรือไงฮะไอ้ทะลึงกูแก่กว่าแม่มึงนะจะบอกให้
เรียกยายก็ได้จ้า
คืออยู่
ยายจ้ายายจะไปไหน
เอายายจะไป ข้างหน้า
นี่ไม่ใช่ถามว่ายายจะลงไหน
เอาก็ลงละบันไดหลังแล้วบันไดข้างๆรถมึงมีหรือไง
อะไรอยู่ในปาก
เอาลิ้น
เอ้าแล้วยายกินเข้าไปทำไม
ยายไม่ได้กินยายเอาไว้เคี้ยวลิ้นมันยังเหนียวมันยังกินไม่ได้เอ้ย
กินไม่ได้นี่มาคนเดียวหรือยายจ๋า
แล้วมึงเห็นใครมากับกูไหม มาคนเดียวไง
มาคนเดียวไง
นี่ขับรถต้องขับดีๆถ้าขับไม่ดีนั่นมันอันตรายเมื่อกี้ยายเห็นมากับตา
อ้าวไหนบอกว่ามาคนเดียวไง
เอา เห็นมากับลูกกับตา
นั่นไงยายมาสามคนเลยใช่ไหม
เอาอีบ้านี่ไหมเห็นมากับลูกกับตาเนี่ยไอ้อีเนี่ยมึงจะเอายังไง
เอา อ๋อเห็นมากับลูกตา
รถเมล์วิ่งมาจากถนนใหญ่ รถรับนักเรียนพุ่งออกจากซอยไม่มีใครคอยระวังใคร
ก็ชนกันเต็มที่เลยสิครับ
เห็นมันวิ่งขับตามกันไป ไม่รู้ไปไหนกันแน่
พอไปรับคนแก่โดนกระทืบตาย
เอาขึ้นตายไว้เถอะ บ่ทันตาย นี่จะเหมารถเน่หนูจะเหมารถไปขนของ
อะไร เหรอ
จะเรียกร้องสักเท่าไร
ถามหน่อยเสไอของที่ว่านี้
จ้า
ของมันมีคนเยอะไหม
เอาทำไมถามยายอย่างนั้น เฮ้ยอีนางยายอาย
จะอายทำไมล่ะไอของที่ขนฉันถามว่ามีขนเยอะไหม
เอามันเป็นของมันไม่มีขน
นี่จ้ะ
มันไม่ใช่คนมันจะมีขนได้ยังไง
งั้นมีอะไรก็ให้ว่ามาและไอของที่ว่าจะให้ไปขนให้
มีตู้เสื้อผ้านาฬิการองเท้ามีตู้กับข้าวเก้าอี้วายโทรทัศน์พัดลมเครื่องซักผ้าตู้เย็นโซฟาตู้โชว์หลังใหญ่เอ็งช่วยยายขนก็เร็วกันของเยอะขนาดนั้นยายขนไม่ไหว
บ้านอยู่ที่ไหน
โอ้ยอยู่ท้ายตลาดอย่างกสาลาวัดบ้านหลังใหญ่
อ๋อ เป็นบ้านของยาย
บ้านใครไม่รู้เจ้าของเขาไม่อยู่ต้องรีบขนให้ไว
โอ้ยยายนี่ก็ไม่อยู่สุข
เอา
อยู่ๆก็จะเอาคุกแล้วมายื่นให้
โอ้ยไม่ไปขนก็ไม่ว่าไปส่งยายข้างหน้าขับรถไป
ได้ขับรถไป
ไปจ้าไป
เอ๊ะ แล้วยายจะไปไหนล่ะนี่
มาถามกระโดดเถอะ
ผมจะไปส่งให้
ผมจะไปส่งให้ไปพักขนงสำโรงสำลีไป RCA คาเฟ่พญาไทยอังลีดูนังปีนังจังทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบางยี่ขันบางชันบางปิงหมอชินหมอริคิงไผ่ตันตะพานควายเอาบางโพบุคโลบางบอนบางพรสาดอนตะพานมอนตะพานใหม่บางยักษ์บางว่าบางนาบางเปียบางคุเทียนบางกะรีบางคุดลแคไรจะไปเซ็นทันเฟจันเดอะมอพารากอนทองหล่อเพชรบุรีตัดใหม่เตเสรีไทยเอกมัยรัชดารามอินทราเอาขอเวลาหายใจ
ถ้าไม่รู้ว่าจะไปไหนแน่ปะไปดูคนแก่โดนกระทืบตาย
ไป เอา ไหนล่ะเอา ไปขับรถไปข้างหน้าล่ะ เอ้ยเอาขับรถดีๆนะ เอาเดี๋ยวยายจะเล่นลาย เล่นลายเล่นลาย
นี่ เอา
นั่นน่ะว้ายแม่ตายครับ
เนี่ย
ว้ายแต่ที่เล่นโลดล่ะมันวุ่นบอกวุ่นไว้โทรออกโทรเข่าอยู่นี่ล่ะพี่น้องขา
เอาไม่ไงรับดูผู้ใดโทรมา
ยักเหงา
รับดู
ฮัลโหล ที่นี่ไม่ได้โทรไปที่ไหนโทรมาคะ อาจารย์บอกโทรมาบ่หูจักเวียกจักงานเถ กูเล่นตลกอยู่
เอา
อาบักภาคยำใส่มึงนี่แหม
แม่นไผ่ล่ะ
อันใครคะเนี่ย ใครเอ๋ย
แม่นไผ่ล่ะพี่น้อง
เอาสัญญาณคือบดีปันไหน
เอาแน่อีกละ
ฮัลโหลฉันได้ยินฉันไหมนี่เอา กูคือถามงงแท้
คุณได้ยินฉันไหมเจ้ากระถามจังสี่โอ้ยตาย
คุณได้ยินฉันไหมคะ โอ้ได้ยินอยู่เนาะใครคะเนี่ย เอา
แม่นไผ่ล่ะ
เขาคือว่าจังสัน
เอาว่าจังไหนไม่ไง
พอมึงก็หัน
เอาพ่อฉันจี
เอาแต่ว่าเบาน้ำปักโฟนเนี่ยสันว่า
เอาแน่อีกละ เดี๋ยวเด้อ
คุยกันดีๆไหมล่ะ
จีไม่ไงอย่าปากดัง
เอาบ่ให้ปากกับบ่ปากเนาะ
ฮัลโหลครับพ่อ โอ้อยู่อ่อนซ้อนครับพ่อ
เอา
มายกอันลำโพงซอยเพลินครับ
ว้าย
ไม่ไงเจ้าจะปากดัง เขาอีได้ยิน
ตายมึงคือบ่บอก
ครับพ่อครับ เอาไปว่าผมเป็นกระเทย
เอา
ผมมีดอกเด้อกระเทยอยู่นี่คันมีสิเตะให้เบิ้ง
แน่
ครับ
อีนี่คือกระเทยบูเทียว่ะ
เอา
กระเทยนักเลงตัวนี้
ครับ โอ้ผมไม่เป็นหรอกครับกระเทยนะผมขี้เดียด
ไว้
ครับครับโอ้จะมีหรอครับพ่อเพิ่นเอิ้นไปยกอันลำโพงแล้วครับครับครับ ครับ
เอาไปมันขี้เดียดกูบ่
ครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ไว้
เอา
เอานาง
ว่าจังใดไม่ไง
อาจารย์ เศร้าๆก่อน ปิดก่อน ให้ถามเป็นแปลนเนี่ยล่ะ
โอ้ ว่าจังใดยาย
เอาพอมึงบ่หูบอกว่าเป็นกระเทย
บ่แล้ว
ไว้ตายตาย จังไดจังรักเป็นได้ฮอดปานนี้
เอาก็เป็นที่จนฮอดปานนี้แหละ
โอ้ยตาย
ดีตัวมาถือไม้ค้อน
เอาเศร้า
ดีว่าก่อนไม่ได้
เอาขับรถดีๆนะ เอาเดี๋ยวยายจะเล่นลาย
นี่รุ่นยายมีลายด้วยเหรอ
เอา แกก็มีลาย
แหมคงจะลายตั้งแต่ท้องน้อย
เอา
ลายยันคอหอยเลยละมังยาย
โอ้ยลายแบบนี้ไม่ใช่ลายแบบนั้น
อ๋อ
ไอ้นั่นมันคนละลาย
เชิญจ้ะเชิญจ้ะเล่นตามสบาย
เอาเล่นตามสบาย มีทั้งหลายกลุ่มหลายกลุ่มเล่นแก่กลุ่มนะให้สบายใจเพื่อนไม่ได้เจอกันละนะตั้งหลายปีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คุยกันในไลน์
ที่
แรกๆก็ขยันคุยกันคุยกันทั้งวันเมากันกระจายแต่ว่าหมู่นี้นานๆคุยทีไม่รู้มันหายไปไหนบางวันก็ส่งมาบอกสวัสดีวันจันทร์ก็ไม่รู้ว่ามันจะบอกทำไม
รู้ว่าอะไรน่ะ
เอ๊ะทั้งที่บ้านเรานะก็วันจันทร์มีแต่บ้านมันกันสักที่ไหน ละกันสักที่ไหนก็งงเพื่อนกันอีหมายกับอีมีส่งมาแต่ละทีก็มีแต่รูปดอกไม้ เอามีแต่รูปดอกไม้ เราเลยรีบก๊อปปี้ก๊อปของอีมีส่งให้อีหมาย ส่งให้มันสิสวัสดีวันพุธนั่นว่า
อ๋อ มันเป็นยังซี่
หยุดเล่นก่อนก็แล้วกัน มองจอนานๆมันตาลายตาลายละตาลาย
ตาลายละตาลายก็ยายนั้นแก่จนปูนนี้สุขภาพยังดีอยู่ไหมยาย
เอา บ่เท่าบ่เท่าแข็งแรงยายรับรองสมองยังใช้ได้ความจำก็ยังแคล่วคล่องยังกับสมองฟังชิบไว้
กอไก่ขอไข่พอท่องได้ไหมเนี่ย
กอไก่ขอไข่โอ้ยเรื่องเล็กนี่พวกเด็กๆยังท่องสู้ไม่ได้ไง
ไม่เชื่อ
ฮะ
ไม่เชื่อ
เอ้ย
นอหล่าเนาะ
ไม่เชื่อก็ลองเดี๋ยวยายจะท่องให้เองฟังก็ได้กอไก่ขอไข่ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยถ้าฟังลวด
มาดู
กอไก่เดี๋ยวนึกก่อนเด้อ
เอาเนี่ย
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่เข้านาคอละคังใจกางองูเข้ามารองฟอฟันฝักไฟบ่ใบไม้เดินย่องหอหีบไม่มองถอฐานตาโต
เอา มันเมียนบ่ ปากกาอีกละ โอ้โหยายก็ท่องได้
เอา
โอ้โหยายก็ท่องได้บอกสมองฟังชิปอยู่ตะกี้แต่พอมาตอนนี้แล้วคงจะชิปหาย
เดี๋ยว
อะไร
รับรองนะ อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงคันนั้นผู้ใดได้ท่องก่อไก่แบบนี้แล้วนี่สิจำก่อไก่แบบเก่าบ่ได้เลย อย่าหาเหตุนะคะ
แม่ท่องมาได้บอใบไม้เดินย่องแม่ สมองของคุณยายตาถอฐานตาโตหอนงกของตาบอด
มองขึ้นมา
ยอดยอดเลยสมองยาย
เอา
ไม่น่าจะทำให้เสียเวลา
ขับรถดีกว่าเดี๋ยวคนแก่ตาย บีบแต่ปี๊บปี๊บปี๊บใครจะขึ้นก็รีบโบกรถได
ตาย้ ตายทั้งเลียงวะเนี่ยเว้ยตาย
ตายอยู่แล้วล่ะเจ้า
เออ
เอาไม่ไงตามมาเจ้าเอา
อ
วะเนี่ยเอา
จอดด้วยจ้าจอดด้วยจ้าโซเฟอร์จ้าช่วยจอดให้
นี่ไม่ตามมา
จอดด้วยจอดนิ่งนิ่งจอดรับผู้หญิงท้องใหญ่
คุณจะไปไหน
เรื่องอะไรของแก แน่แน่แน่ มีเลสไนไอเราเป็นผู้หญิงนะก็เห็นอยู่นี่แหละความเจ้าชู้ของผู้ชาย ตาเป็นมันนะมองมองมองอันนี้ไม่เลือกคนท้องคนใส่ดูสิมองมาสายตาโลมเลียหุยไอเนี้ยแกคิดอะไร
จะโวยวายไปทำไมให้ผมอายเขาคุณจะไปหรือเปล่าไล่งามไส้
ไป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 อุ้ยตัวอะไรอยู่ในรถ
ฮะ
ตัวอะไรอยู่ในรถ
อ๋อตัวชะมดที่เขาฝากมาขาย
เอาถ้าฉันเข้าไปนั่งในนั้นเอาเผลอไปถูกตัวมันแล้วจะคันไหม
เอ้ยจะไปก็รีบขึ้นมาไปมัวยืนว่ากันอยู่ได้
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เย็บมาก
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปชิดในนะพี่ชิดในนะพี่
ไปขึ้นไปขึ้นไป เอามันแย่กันได้เลยเนี่ย
ชิดในนะพี่ชิดในนะพี่ชิดในนะ
เย็บไป
โอ้ย
พี่
เย็บไปอีก
ชิดในหน่อยพี่
เย็บไปอีก
เอากำลังชิดอยู่นี่
แล้วมึงจะชิดไปถึงไหนจ๊ะ
เอา
ฮะถอยไปก็ได้ เอาถอยไป
มึงก็ได้เนาะ
อีกหน่อยไว้เป็นอะไรท้องใหญ่จัง
ขับไปนะรถน่ะ
เป็นอะไรท้องใหญ่จัง
เป็นนิ้วละมั้ง
โอ้ย
ถามได้
โอ้ยนิ้วอะไรเม็ดเท่าบ้านเท่าช่อง
เอา ท้องไม่รู้หรือไง
อะไรอยู่ในท้องอ่ะ
อ๋อเด็ก
เอา ฮะ
เด็ก
ว้ายไปนั่งยังไงให้เด็กวิ่งเข้าไปได้วะ
โอ้ยไปนั่งทาคาสักพาละมั้ง
ว้าย อีแม่ไปนั่งซักผ้าขาทางดีไม่คว้ากำมังวิ่งเข้าไป อีหนูกี่คนแล้วล่ะ
ทองแลกจับคนเดียวยาย
ไม่ได้ถามลูกหรอกว่าอีหนู ยายถามว่าผัวเอ็งมีเท่าไหร่
เอาปากลายจริงเที่ยวอุ้ยก็มีผัวคนเดียว
โอ้ยเชื่อไม่ได้
เอา
ดูท่าทางดูหน้าตานี่คงไม่ต่ำกว่า5 6 7 ลาย
วะ
ดูปากว่างตาขยิบนี่คงจะมีเป็นสิบ
อันนี้แกจะเอาไง
เอาไงก็ได้หรอกว่าอีหนู ยายเคยกลัวใครสักที่ไหน
หมา
ฮะปาดท้องมากล้าเถียงซะอีละเอาไหม
เอา
ฮะมาดิจังไหนมา
เอา
โอ้ยจ้าอย่าทะเลาะกัน
ขึ้นกูขึ้นมากับยายแท้ ตายแล้วเถิดมันเนี่ยตายไป
โอ้ยจ้าอย่าทะเลาะกัน
ยายโยม
แล้วเราท่าน
ยายโยมเฮ้ย
ก็เป็นคนไทย
เอาห่านสิพัง
สามัคคีกันไว้ดีกว่าครับ
ตีไป
อีบักปอบนี่กระวุ่นไว้แต่เด้
สามัคคีกันไว้ดีกว่าครับ
ตี
อีละอีละ
เอารถละใครขับมึงลุกมาทำไม
ว่า
อ้าวโซโฟตีนผีอีกแล้วว้าย
เอาปล่อยนั่งไหนล่ะไม่ไง
เอานั่งนี่ไปขับว้ายบอกมีคนขับอีกละบักเปียดเลย ตายพะเนาะกู ตายพะเนาะ
เดี๋ยวก่อนยาย ยายยายคนขับอยู่นี่
เอาแล้วตะกี้มึงลุกไปทำไม
เดี๋ยวก็ตายกันทั้งคัน
โอ๊ยตาย
มานั่งฉันน่าจะขับให
โอ๊ย้เป็นโซเฟอร์กับบ่มีตะมองแท้ บักเอ้ยขับไปขับไป ถอยให้ไปหน่อยวะเฮ้ยถอยไปหน่อยวะขอยายวางขาให้สบาย
โอ้ยหน่อลำคาญ
เอานางนั่นเขารำคาญใคร
โอ้ยยายยายอย่าทะเลาะกัน
เอาเดี๋ยวก็ตายทั้งคันมึงหันมาทำไม โอ้ยหันมาทำไม ยายนึกอยากนอน ยายนึกอยากนอนมึงลุกไปยืนก่อนไปอีหนูไป
เอา นี่อย่าฉันท้องแก
ฮะ
นี่อย่าฉันท้องแก
กูแก่กว่าท้องแกมึงไม่สงสารหรือไง ฮะ มึงไม่สงสารหรือไง
เอายืนก็ยืน
เออ ลุกไปยืนก่อน ง่วงนอนง่วงนอนเออเอาง่วงนอนง่วงนอน
ก่อน
ก่อนนอนกราบพระก่อนฮะเอา
กลับพาก่อน
ว้ายมาทานทว่าวงนี้มีหอดพระว้าย พระกับพระปลอม
ไหวไปก่อน
เออเอาง่วงนอนง่วงนอนเออเอาง่วงนอนง่วงนอน
เฮ้ย เอานึกว่าเป็นห้องนอนละของแกหรือไง
เอานอนกับอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องนอนแล้วโอ้